วันนี้ครับว่างครับไม่ทำงานวันนี้ครับ ข้ามาดูในช่วนนะครับ เวลาว่าง นี่ครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลครับ100 เมตรครับ เข้าหลังบ้านครับ สวนทุเรียน ที่ถูกลืม ตอนนี้มาแปลสภาพไหมครับ หรือฟื้นไหมครับ ใส่ปุ๋ยทำไว้ครับ นี่ครับ มีทั้งม่อนทองมีทั้งงูสันคิงมีทั้งนกกระจิบนะครับ
ใช่ปุ้ย
นี่ศาลาผักพิงครับ หลบแดดหลบฝนครับถึงเวลาพักเที่ยงครับ นี่ครับศาลาพักพิง นี่ก็ต้มน้ำร้อนกินกาแฟนะครับ นี่ก็กินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ยครับ พุ่งพลุยเลยครับพี่น้อง พุ่งพลุยเลยครับคนนี้ครับ
ทำงาน